ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เมื่อนี้วันที่สองเนาะวันจันทร์ ตุลา สองห้าหกหก เป็นจังไดน้อรัฐบาลไทยเมื่อวานคือสิโชคคือสิมานหลายๆคนดอกเนาะคิดว่า กะย่าเมื่อวานก็โชคดีอยู่เพราะว่าย่าบ่ได้ปล่อยโค้งสุดท้าย ย่าก็มาได้ดอกไม้สวรรค์สองศูนย์สองก็ได้ ลูกหลานเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ถือเพิ่นก็ได้อยู่ ย่าก็ภาวนาจุดธูปเทียนว่าขอให้มันเข้าให้แตกสามโตพอได้มี ประตูปัจจัย ไปกฐิน พอดีมันก็สมพรอยู่จ้าแต่มันบ่ได้หลาย ถือ สามโตสองสามสิบสี่สิบบาทจังสีมันก็ก็พอได้ไปทำบุญอยู่จ้า เมื่อนี้ย่าก็สิมาปล่อย ฮานอยบวกลาวเนาะจ้าย่าบ่ได้ตัดให้เอาย่าสิซูมให้เบิ่งเพราะว่าถ้าผู้ใดมักก็จัดถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านก็อันแล้วแต่ ลูกหลาน ก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนฝันดีคือเก่า ก็ย่าสิถืกสามโตย่าฝันว่าย่าอัน มีคนมาหักมามักย่าก็เลยเอามันก็เลยได้เมื่อคืนก็ฝันว่ามนต์แคนแก่นคูนพาย่าไป แผ่เงิน ไปฮ้องเพลงว่าซั่นก็ได้เงินมาสามแสนแล้วก็นักฮ้องผู้หนึ่ง เพิ่นฮ้องก็ได้อยู่สองหมื่น เพิ่นก็เอามาให้ย่า มันรวมมันนี่ก็ย่าก็เลยมาตีความหมายเลขให้มื้อนี้จ้าเอาเดี๋ยวสิให้ เบิ่งค่ะ อันนี้คือเลข น้อยบวกลาวมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ย่าฟันธงสามตัวยาฟันไปที่เจ็ดศูนย์สองแล้วก็เจ็ดสองสองสองเจ็ดเนาะค่ะ ตัวรองตัวกันก็มีอยู่สองโอสี่สองหกแล้วก็สี่สองสี่ ทีนี้ย่าก็ตัดสามตัวมาให้ก็คือสี่สองหกหกแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สองศูนย์จ้ะ บัดนี้ตัวรองตัวกันก็มีอยู่สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็สามเก้าจ้ะ เอาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้โชคมั่นหมานทั่วหน้าถึงตากันเด้อค่ะ ก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่มาโอนเงินมาร่วมกิจกรรม อันเฮ็ดกองกฐินเนาะ เมื่อวานก็มีลูก วิโอนมาให้ย่าห้าร้อยจักสิได้บ่ได้ย่าก็คือแต่ค่าแต่ยากเพราะว่าหลานบ่สบายนำก็เลยบ่ได้อันนั้นเอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคโชคมั่นหมานถึงหน้าถึงตากันเด้อจ้าสาธุจ้า